เฮ้ยบืน
ปาด ปาด มันสิล้มเด้อ แน่ๆๆๆ มันสิล้ม เอา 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 เอา
บืน
มันสิล้ม มันสิล้ม
บืน
ปาด พุ้นน่ะ แซ่บบ่
ไปอาบน้ำให้แน่ ไปอาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง เผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดแฮงบ่
เผ็ดแฮง
เอ๊ะ ก็ซื้อมาให้อีหล่าละแป้งนะ มา ได้สิเปลี่ยนกับขนมอันใด
มันขมคือคัดที่อีหล่าให้ไปเกี่ย
แม่นบ่
แม่น
พรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียนไหม ได้เรียนพิเศษไหม น้องมาดากินอะไร พ่อซิมแหน่ได้บ่ กินบักม่วงแต่ส้มบ่ เอา บ่ได้กินซ้ำ เอาไปแล้ว โอ้ย
ก็ของก็อะไรบ่ได้กิน
เอา พ่อขอกินมะม่วงด้วย น้องมาดาไม่ให้กินด้วย ทุกคนทำยังไงดี เสียดนี่หยัง
มันสิแตก
มันสิแตกเด้อน่ะ เอา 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 มันสิแตก
ไปแอวไปซื้อเด้อน่ะ
บ่พาไปซื้ออีก
อ๋อ มันต้องใส่น้ำ
บ่แม่น เขาบ่ให้ใส่น้ำ
ขอให้
เขาบ่ได้ให้ใส่น้ำ เป่าเอา เป่าเอา เดี๋ยวพ่อสิเป่าให้ เอามา มันใส่น้ำบ่ได้ แน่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  จะลอยไปเล่นน้ำอีกแล้ว จะแอบไปเล่นน้ำอีกแล้วทุกคน ทำยังไงดี น้องมาดาจะแอบไปเล่นน้ำ